ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
อำเภอเบตงเพิ่มความเข้มหลังกลุ่มคนร้ายสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เชื่อมโยงวันครบรอบก่อตั้งกระบวนการเบอร์ซาตูและวันชาติมาเลเซียค่ะภายหลังจากเมื่อคืนวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุป่วนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งจังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลาและปัตตานีคาดเชื่อมโยงวันครบรอบก่อตั้งกระบวนการเบอร์ซาตูและวันชาติมาเลเซียที่กลุ่มก่อเหตุฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์เชิงสัญลักษณ์ในพื้นที่โดยมีทั้งเผายางรถยนต์ระเบิดหน้าธกส.และระเบิดตู้ ATM ค่ะโดยในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานายอิสมาแอยาโกะในอำเภอเบตงสั่งการให้กำลังฝ่ายปกครองบูรณาการกำลังร่วมทหารตำรวจในพื้นที่เพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าระวังและรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะเส้นทางตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียและเส้นทางเศรษฐกิจเพื่อสกัดกั้นบุคคลต้องสงสัยยานพาหนะและวัตถุต้องสงสัยที่อาจเข้ามาสร้างสถานการณ์ความไม่สงบตลอดจนกรณีการก่อเหตุการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ในคืนที่ผ่านมาเป็นสิ่งบอกเหตุได้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุความไม่สงบอาจจะมีการเตรียมการก่อเหตุเข้าโจมตีต่อฐานปฏิบัติการที่ตั้งฐานขนาดเล็กที่มีการระวังป้องกันต่ำหรือก่อเหตุด้วยคาร์บอมจักรยานยนต์บอมบริเวณพื้นที่ชุมชนสถานที่ราชการหรือก่อเหตุก่อกวนแนวรูปแบบต่างๆและพื้นที่พร้อมกันในห้วงเวลานี้ค่ะโดยให้กำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองและภาคประชาชนออกลาดตระเวนทั้งทางเดินเท้าและยานพาหนะและขอความร่วมมือประชาชนช่วยแจ้งข้อมูลเบาะแสเมื่อพบเห็นสิ่งผิดปกติให้แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันทีค่ะที่สายด่วน 1341 และ 191 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th